สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ คุณพี่ว่าอะไรนะคะ <laughs> ให้หนูสวยเธอหนูหมดเงินเยอะมาก <laughs> เพราะความสวยต้องใช้เงินนะคะ
ทำเหมือนเหมือนไม่กลัวเจ็บเลยเนาะ
อะไรนะ
ทำทำเหมือนไม่กลัวเจ็บเลยอ่ะ
ก็กลัวสิ แต่ก็ถ้ากลัว ถ้าไม่ทำก็ไม่สวยสิ เพราะว่าโครงหน้าเรามาเป็นผู้ชายอะโดนัท
อย่ามานี่เห็นวิกกี้กับเอ็มดีตอนแรกเนี่ยต้องจะดี
ก็ชะนีแต่หน้ากระดูกใหญ่นะใช่ปะล่ะ
ดูเหมือนชะนีนะนี่ยังถามว่าเอ้าเป็นชะนีเหรอตอนแรกๆคิดว่า
เพราะว่าเพราะว่าทำเหรียญสูงไงเข้าใจปะใช่
แรกๆเลยที่ว่าที่พี่อยู่กับเอ็มดีนั่นน่ะ
พี่ทำพี่ทำเสียงตั้งนานแล้วตั้งหลายปีแล้ว เจ็ดเจ็ดแปดปีได้แล้วมั้ง
ตอนนั้นแต่ที่ยังไม่ได้ซุปหน้า
อือหือ แล้วหน้าพี่เริ่มใหญ่ตอนไหนรู้ปะ ตอนที่จัดฟัน จะบอกเลยว่า
แล้วนี่มันจัดฟันได้ไหม
ความฝันในการอะไรนะ
เราจัดฟันได้ไหมทำของหน้าเนี้ย
อุ้ยอย่าไปจัดไม่ต้องจัดหรอกแป๊บนึงนะคะ
ไม่นี่เผื่อ
ไหนดูไหนดูฟันโดนัทซิ
ไม่สวยแปะอ่ะ
ไหนลองลองยิงฟัน
เนี่ย
อุ้ยอย่าไปทำแล้ว เพราะว่าอะไรปะ คนที่
นี่อยากเอาเนี้ยออก
คนที่จัดฟันอ่ะหน้ามันจะเปลี่ยน ก็คือถ้าตัดกรามตัดโหนกอะไรไปแล้วอ่ะอย่าไปทำเลยเพราะว่าหน้ามันจะเข้าที่แล้วไงถ้าเกิดจัดฟันอ่ะ มันอาจจะไม่สวยก็ได้โดนัทเข้าใจปะหน้ามันจะเปลี่ยนไปอีก
ฟันไม่สวยนะ
อืมเป็นความรู้เลยนะทุกคนว่าถ้าเกิด
อยากทำวีเนียร์ไงตอนแรกอ่ะ
อืม
ถ้าแบบอนาคตข้างหน้าเราอยากทำวีเนียร์เราอยากเอาหูเต้าออก
อ่าฮะเป็นความรู้เลยนะทุกคนว่าควรที่จะจัดฟันให้เสร็จก่อนก่อนที่จะมาตัดกรามตัดโหนกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโครงหน้าเราจะเปลี่ยนอีกนะคะหรือไม่ก็จัดฟันให้เสร็จก่อนหรือไม่ก็ให้คุณหมอที่จัดฟันนะคะบอกว่าควรที่จะเออมันสามารถที่จะตัดกรามได้แล้วไปถามเขาก่อนว่าเนี่ยหน้าหนูอ่ะมันเข้าที่พอที่จะตัดกรามได้หรือยังนะคะโอเค ให้ดูพี่บีด้วยวันนี้อยู่กับพี่บีด้วยนะคะ เป็นไงบ้างพี่บีหลังจากที่ทำไปสองเดือน
พอใจมาก
พอใจมาก
อืม
มีทำอะไรบ้างคะพี่บี
มีตัดกรามเอาเอาซิลิโคนที่คางออกแล้วก็ดูดไขมันเหนียง
ตัดกรามเอาซิลิโคนที่คางออกแล้วก็ตัดเหนียงด้วยใช่ปะไหนขอดูแผลนิดนึงได้ไหมพี่พี่บีอ่าแผลสวยมากนะคะอ๋อมีแผลแค่ตรงนี้เองนี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะ
ใช่
อ่ะพี่บีอันนี้เราทำศัลยกรรมกี่ครั้งแล้วเนี่ยพี่บี เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่าให้เห็นหน้ากี้ด้วย อิช อันนี้เราทำศัลยกรรมครั้งที่เท่าไหร่ละพี่บี
ศัลยกรรมอะไรคะ
ศัลยกรรมแบบว่าผ่าตัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยหลายครั้งแล้วนะอืมสามสี่ครั้งอืม
หลายครั้ง แล้วมาทำที่นี่ประทับใจมากับคุณหมอกีชา
ประทับใจค่ะ
เป็นไงบ้างไหน
ดูแลดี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 
ไหนลองเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อย
ดูแลดีพยาบาลทุกคนดูแลดีมากอืมค่ะ
อ่าฮะ ตอนที่ก่อนที่จะมาทำอ่ะรู้จักรู้จักกี้ได้ไงแล้วก็
ดูที่ติดตามมาสักพักแล้วแล้วก็ที่ตัดสินใจมาทำก็มาเพราะคลิปแม่เอ๋ใสเนาะ
อืม
อืมเห็นแม่มาทำแล้วเปลี่ยนจริงก็เลยมาค่ะ อืม
เห็นแม่มาทำแล้วก็เปลี่ยนจริงเนาะ
อืม อืม
แล้วพอมาถึงอ่ะคุณหมออธิบายอธิบายดีไหมพี่บี
อธิบายดีอธิบายดีค่ะอืมอธิบายดีอือฮึ
อ่าฮะ
อืม
ก็มี บอกอีกทีได้ไหมคะว่าทำอะไรบ้าง
ตัดกรามแล้วก็เลาะซิลิโคนที่คางออกแล้วก็ดูดไขมันเหนียงค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
มันเจ็บประมาณกี่วันพี่บี
ถามว่าเจ็บประมาณกี่วันมันมันไม่มันไม่ค่อยเจ็บนะแต่มันมันรำคาญที่ว่าเรากินแล้วไม่ค่อยได้แค่นั้นเองอืม
อืม มีหงุดหงิดปะ
มีบ้างมีบ้าง
บอกว่าฉันอยากกินนั่นกินนี่แต่มันเคี้ยวไม่ค่อยได้ช่วงแรกๆแล้วเป็นไงน้องกี้แนะนำดีไหมว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ แนะนำดีค่ะ
ควรกินมาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อือฮึอือฮึส่งส่งส่งข้อความไปถามเนี่ยก็ตอบตลอดอืมอืมถามก็ถาม
อ่าฮะ ก็ของพี่บีก็ยังมีแข็งแข็งตึงๆนิดนึงก็น่าจะต้องนวดนิดนึงนะคะตรง
ค่ะ
อืม แล้วพอมาพอมาถึงเนี่ยคุณหมอกีชาแบบว่าให้คำแนะนำดีไหม
ให้คำแนะนำดีค่ะให้คำแนะนำดีอืม
เป็น เราเคยไปที่อื่นแล้วแบบ คุณหมอไม่ให้คำแนะนำแบบผ่าเลยไหมมีปะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไปที่อื่นไม่เคยไปที่อื่นค่ะแต่ดูรีวิวมาเยอะดูจะดูรีวิวที่นี่เยอะแล้วเห็นทุกคนทำมาแล้วมันสวยขึ้นไงก็เลยตัดสินใจมาทำเลยอืม
อืม ค่ะโอเคค่ะ
พอใจอืม เมื่อก่อนกรามเขาใหญ่มากอืม
อ่ะ กรามคือใหญ่มากตอนนี้หน้าเรียวมีคนบอกว่าหน้าเปลี่ยนนะพี่บี
มี ใช่แล้วให้มันยุบอันนี้เพิ่งสองเดือนอืมแล้ว
แล้วเวลาแต่งหน้าแล้วเป็นไงบ้างโอเคมาชอบไหม
ชอบค่ะชอบชอบอืมอืม
ชอบนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าพี่บีชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะหลังจาก
อือฮึ
ทำไปนะคะ สองเดือนนะคะมีตัดกรามเอาซิลิโคนที่คางออกนะคะ นี่ค่ะ พี่บีบอกได้ไหมว่าการดูแลตัวเองของเรามีอะไรบ้าง
ก็บ้วนปากบ่อยๆ
บ้วนปากบ่อย
ค่ะเวลากินอะไรก็บ้วนปากบ่อยๆแล้วก็นวดด้วยค่ะเพราะว่ามันจะเป็นผังผืดเนาะอืมนวดนวดค่ะแล้วก็กินยาให้ตามที่หมอสั่งอะไรอย่างเงี้ย
ๆอือหือ ค่ะ
การดูแลเขาก็แนะนำเราตลอดว่าเราดูแลยังไงเราก็ทำตามเขาไม่เราก็จะได้ไม่มีผลข้างเคียงเนาะอืม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่บี
อืม
ปังมากทีนี้ขอบคุณค่ะน้องวีเป็นไงบ้างน้องวีนวดคางบ้างหรือเปล่า ส่งมาให้พี่ให้พี่กี้ดูบ้างนะว่าดีขึ้นไหม นี่น้องวีก็เพิ่งเอาทำวีไลน์ไปนะคะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงน้องบีก็เพิ่งทำวีไลน์ไปนะคะ
อืม
เคสนี้นะสองเดือนน้องบีถึงจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกก็มีตึงๆแข็งๆนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมพี่บีโอ้ตอนนี้เนื้อนิ่มขึ้นเยอะแล้ว แต่ตรงนี้ยังตึงๆ เพราะว่าเราเป็นคีลอยด์ด้วยตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ข้างในนะคะ คุณหมอวันนี้คุณหมอบอกว่าจะทำอะไรให้บ้างคะพี่บี
ก็นัดมาฉีดผังผืดอะค่ะ
ฉีดผังผืดใช่ไหมคะ
ใช่ฉีดผังผืดอือฮึใช่ค่ะ
อือหือโอเคค่ะ ลูกแบดลูกแบดไปนั่งทำอะไรจ้ะ
ไม่มีที่นั่งแล้วค่ะ
นั่งนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวไปรอดูตอนน้องโดนัทตรวจกันเลยละกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะอ่ะฝากฝากถึงคนที่อยากจะมาทำที่นี่เป็นไงบ้างคะพี่บี
ก็ก็ให้ดูรีวิวอะค่ะแต่ว่าพี่ดูรีวิวมาเยอะแล้วกับที่นี้แล้วพี่พอใจมาก
ก็ให้ศึกษาเยอะๆเนาะ
ใช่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 
เพราะว่าผลตัวเองทำมาสิบคะแนนให้กี่คะแนนอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องแบบ
ใช่
ไม่ต้องแบบเกรงใจ
ว่าเอาตาม
ให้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 เก้าค่ะที่ที่อีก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 หนึ่งคะแนนคือว่ามันรอมันรอให้หายบวมนานไปหน่อยแต่เข้าใจอยู่มันผ่าตัดใหญ่เนาะอืม
นะคะ อุ้ย เพราะว่า อ่าอ่าต้อง
ใช่
อืมใช่นั่นเอง
ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยมันต้องรอ
ใช่
ค่ะ
เวลาเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราตัดปุ๊บเราต้องสวยเวลานั้นตามรูปที่ให้มาต้องมันต้องใช้เวลาเพราะมันต้องบวมก่อน
อืม อืม
กับคุณหมอกีชาติอะกี้จะบอกเลยว่าคุณหมอกีชาติบอกว่าการที่เราตัดเยอะมันจะมีอาการบวมของเส้นประสาทของกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อนาน
เนื้อเยื่อด้วยเนาะเนื้อเยื่ออืม
ใช่
กว่า
อืมอืม
ค่ะ
ปกติ
อืมอืม
อย่างของกี้อะบอกเลยว่า
นะนะ
<coughs> มีแต่คนบอกจริงเมื่อกี้อะเสียโฉมแล้ว
แต่พอได้
อืมอืม
ไปทำหน้าทำไมหน้าเสียโฉมแต่คือบอกเลยว่าพอมันหายอะ
อืมเนาะ
ผลลัพธ์ที่ได้คือ
ผลลัพธ์ที่ได้คือมันดีขึ้น
อืม ตอนแรกก็ต้องไม่ฟังใครนะเพราะเราจะจิตตกจริงๆจริงๆจริงๆวันนี้ไม่ถึงไม่โพสต์เลยเลยนะ
ใช่ จิตตกไหมพี่บี อ่าฮะ
ในเฟซบุ๊กเนี่ย
เชื่อใจตัวเองค่ะ
แต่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 ตอนนี้ตอนนี้คือพอใจมากเพราะว่าอืม
เห็นตอนเห็นตอนที่กี้ทำไหมหน้ากี้บวมแบบว่า
อืม บวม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 
ดูไม่สวยเนาะ มันเป็นอาการปกติของคนผ่าตัดค่ะทุกคนว่าหลังทำอ่ะมันจะบวมและมันจะดูไม่สวยเนาะพี่
อืม ใช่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 
พี่บีแต่ด้วยความ
มันไม่มีใครสวยหรอกพอทำเสร็จอ่ะมันต้อง
อืม
ใช่
บวมอยู่แล้วค่ะต้องเข้าใจนะคะว่า
แต่ด้วยความที่พี่เป็น beauty consult ไง
อืม
กี้ก็ต้องแบบว่าโพสให้ดู
ต้องโพสต์นู่นโพสต์นี่ถ่ายลงถ่ายรูปเนาะอืม
ใช่ว่า เนี่ยนะคะก่อนที่จะสวยอ่ะ
มัน
อืม
มันจะต้องบวมก่อน
ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้เราเราเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้นำเสนอเพียงแค่ว่าตอนสวยอย่างเดียวการจะขายความงามที่ต้องสวยอย่างเดียวเข้าใจค่ะว่ามันต้องขายความสวยแหละแต่เราต้องทำให้คนรู้ว่า
ค่ะ
เนี่ยมั่นใจว่าเราทำเสร็จแล้วมันต้องมีนะบวมบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะมันจะยุบแล้วมันจะสวยเองถูกไหมคะ
อ๋อ แบตแบตอยู่กับพี่แบตก็รู้ว่า ตัวพี่เองอ่ะก็ได้ก็โดนรอเยอะเนาะมันก็น้อยเหมือนกันเนาะแบตเนาะ
มันยังโดนเนาะบางทีแบบก็โดนรอนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำมาแล้วแบบไปทำอะไรมาบวมเบิมอะไรเงี้ยหนูก็ไม่สนใจนะเพราะผลลัพธ์ที่ได้หนูคือหนูคิดว่ายังไงมันก็อยู่
เออ อืม อันนี้เอาจริงๆว่า บอกเลยว่าสำหรับคนที่ทำศัลยกรรมไปอ่ะอย่าเพิ่งไปทักเขาว่า
อย่าเพิ่งไปนอย เออล่ะ
เฮ้ยมันไม่สวยนะมันอุบาทมันน่าเกลียดกว่าเดิมเพราะว่า
รอผลลัพธ์ออกมาก่อนทุกอย่างมันใช้เวลานะคะการตัดกระดูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องอ่ะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเรื่องเล็กเลยนะ
เพราะว่า
อืม
ตัดกระดูกเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่นะคะแล้วไม่ไม่หนำซ้ำเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยเส้นลงเส้นเลือดอ่ะมันบวมแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องบวมแต่พอมันยุบมาแล้วอ่ะคือสวย
อืม นี่ของน้องออยก็บอกว่า <coughs> ขนาดสี่เดือนยังบวมอยู่เลย
อืม
น้องออยกี่เดือนละคะตอนนี้ แต่ก็ดีขึ้นนะของพี่กี้อ่ะหมอบอกว่าประมาณห้าหกเดือนตอนนี้ประมาณเจ็ดเดือนมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ให้ดู
มันต้องใช้เวลาค่ะ
กี้ก็ยังต้องนวดคางอยู่นะเพราะว่าหลังจากที่กี้ทำไป ประมาณห้าเดือนได้กี้ก็ไปเสริมคางเพิ่มนะคะเห็นปะ
มันต้องใช้เวลานะคะทุกอย่าง
ใช้เวลา
เพราะอย่างนั้นเขาจะว่าฮะอย่างนั้นเขาจะเอายาลดบวมให้เรากินทำไมคะถูกไหมอันเนี้ยพูดพูดแบบตลก
อืม
ขบขันแต่ว่ากลืนความจริงก็คือเราก็ต้องกินยาลดบวมเพราะมันบวม
สวัสดีค่ะน้องต้อมน้องสมจิตนะคะวันที่ยี่สิบแปดเจอกันค่ะพี่กี้เจอกันค่ะน้องต้อม
สวัสดีค่ะ
น้องต้อมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าโดนล้อเหมือนกันว่าเฮ้ยทำมาแล้วแบบมันไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้น้องต้อมก็จะมาเสริมคางเพิ่มนิดนึงต้องบอกก่อนเลยว่า คนที่ทำไปแล้วว่าเอาซิลิโคนคางออกใช่ไหม ที่เราฉีดมา ถ้าเกิดมันแรกๆอ่ะหมอเอาออกแล้วมันดูสั้นไปเพราะว่าหมอเขาจะต้องเคลียร์พวก
เคลียร์
เนื้อซิลิโคนที่เราเคยฉีดมาออก่ให้หมด
แล้วใช สารเหลวซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับเนื้อเราด้วยที่เราติดเขาเรียกว่าผังผืดไหมแม่ถ้าหนูอันนี้หนูไม่หนูเรียกไม่ถูกนะ
เพราะ เพราะไม่งั้นน่ะมันจะมีโอกาสอักเสบในภายภาคหน้าไง แล้วแหละ แล้วประมาณหลังสามเดือนอ่ะหมอถึงจะให้เสริมคางเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อรักษาเนื้อให้เนื้อมันสร้างตั่วเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันต้องรอนะคะอย่าใจร้อนนะคะทุกคน
ใช
แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นยอมรับว่าสวยค่ะ
สี่ สี่แล้วพี่กี้แต่ชอบหน้าดูเด็กลง
เห็นไหม
ขอบคุณค่ะน้องออย
เห็นไหมมีคนบอกว่าชอบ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 เห็นไหมล่ะ
เออ ก็ศัลยกรรมนะคะบอกเลยว่าต้องใช้เวลานะคะถ้าทำกับ หมอแล้วเลือกเลือกที่ทำแล้วเราก็ต้องมั่นใจในผลลัพธ์เนาะ
ใช่ไม่ใช่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งก้ำก้ำกึ่งทำออกมาสวยไม่สวยสวยไม่สวยอะไร
อืม
เราอาจจะจิตตกเองนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
แรกๆอ่ะเพื่อนทักเรามีหน่อยปะว่า
มีสิอืมน้อยอ่าอุ้ยทำไมมันบวมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยุบลงเยอะนะนี่สองมันก็ค่อยยุบค่อยๆยุบ
มีคนทักว่าเราแบบว่า
ยุบสิ
ตอนแรกคือหน้าใหญ่มาก แล้วเหนียงเยอะมากเมื่อก่อน
แต่เหนียงหายเลยอะ
นี่คือไม่มีเลย
เหนียงหายมาก
เหนียงหายมาก
อือฮะขอดูข้างนี้หน่อย
เคสต่อไปน้องแบทจะเอาเหนียงออกละน้องแบทจะเอาเหนียงออก
แผลก็แผลก็เล็กเนอะไม่ได้น่ากลัวเนอะ สวัสดีพี่เอเวลคัมค่ะ
อืม
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
อ่าฮะ ก็ศัลยกรรมทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาเนอะ
ใช่ใช่
โอเคค่ะ แบบหนึ่งนะ แกงโดนัทอีกแล้ว โดนัทมีคนรอบ้างมาว่า ทำมาแล้วไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังเลยค่ะแม่ยังไม่ได้
เพราะยังไม่เจอใครใช่ปะ
ยังไม่เจอใครค่ะ
โดนัทโดนัทบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะทักในไลน์เนี่ย
อะไรนะคะ
เดี๋ยวคนจะเริ่มทักหลังจากที่จบไลน์นี้แหละ แต่น้องโดนัทหน้าเหมือนคนนี้นะบอกเลย ทำมาแล้วหน้าเหมือนกันเลย ออยลาวันเนี่ย สีสมุทรอะ น้องออยก็มาทำแบบว่าโหนกคิ้วโหนกแก้มตัดกรามเหมือนกันแล้วตอนเนี้ยโดนัทหน้าเหมือนน้องออยเลย
คือ
สวยไง เห็นปะ ของโดนัทเนี่ย เรียวไปหมดเลยทุกอย่างจากตอนแรกบอกว่ากรามใหญ่มากนะคะ
แล้วโหนกค่ะอยากให้ดูโหนกด้วย
อยากให้ดูโหนกเดี๋ยวเอาแบตเปิดรูปก่อนทำหน่อยนิดนึงว่าเป็นยังไง
โนหายไปเลยค่ะฉันร้องกรี๊ดเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะน้องลูกแปดขอคนแป๊บนึงเคสคุณกี้เยอะซะเหลือเกิน แต่ว่ายินดีต้อนรับเคสทุกเคสนะคะให้เราดูแลได้นะคะดูแลประดุจญาติมิตรนะคะ
อ่าฮะ ถ่ายได้ไหมคะถ่ายได้ไหม
อ๋อ เนี่ย
ให้ดูหน้ากี้ไปก่อนหน้ากี้ก็
เนี่ย
เจ็ดแปดเดือนได้แล้วค่ะที่ทำกับคุณหมอกีชาตินะคะ
อืม
สวัสดีพี่โสด้วยนะคะ เดี๋ยวรอ คุณหมอเรียก คุณหมอเรียกตรวจหลักธรรมนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างคุณหมอก็ถ้าเกิด ทำโหนกคิ้วไปอ่ะคุณหมอก็จะมีการ เย็บด้วยแม็กใช่ไหม
เออแต่โหนกโดนัทใหญ่
อ่ะ อะไรนะคะ
โหนกใหญ่
โหนกแก้มน้องโดนัทใหญ่มาก
ตอนนี้ล่ะคะ ตอนนี้ล่ะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมการันตีการันตีจากพี่สาวของพี่โดนัทเลยนะคะ ว่าหน้าน้องสาวเปลี่ยนขนาดเขาเจอกันทุกวันถูกไหมล่ะ ไม่ฉีก
อ่ะขอดูด้านข้างนิดนึง อ่ะ โอ้โห เปลี่ยนเยอะมากจริงๆ อันนี้เป็น
แม่ดู
ด้านข้างของน้องโดนัทนะคะ มันก็เลยจะมีการแบบว่าบวมนิดนึง เพราะว่าน้องเขาเนื้อเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าดูจริงๆตรงเนี้ยคือหาย โทษนะคะอันนี้มันล้างแอลกอฮอล์อะไรเรียบร้อยแล้วแหละ
หายไปเลยเนี่ย
อันนี้คือ อันนี้คือหายไปเลยอะ ขนาดพี่สาวนะเป็นพี่สาวใช่ไหมคะ พี่สาวยังบอกว่าหน้าน้องสาวเปลี่ยนเลยอ่ะต้องยอมไหมล่ะ ต้องยอม
เนี่ยเห็นปะ ขนาดบวมอะยังรู้เลยว่าเล็กลง ไหนน้องโดนัทหันข้างให้พี่หน่อยเร็ว
ปัง
เนี่ยเห็นปะ เปลี่ยนมาก
อะไรอ่ะ
อ่ะอีกทีหนึ่งโดนัท เมื่อกี้โทรศัพท์ดับ อ่ะสี่ห้าองศา สี่ห้าองศา นี่ค่ะเห็นปะ หน้าเรียวลงเลยนะคะ หน้าเรียวขึ้นเลย โอเคค่ะโอเคสำหรับเดี๋ยวมาไลฟ์อีกทีดีกว่า ของน้องโดนัทเพิ่ง สิบสี่ วันค่ะ แล้วก็ของพี่บีนะคะ สองเดือน ของกี้เจ็ดเดือนค่ะ <coughs> เดี๋ยวมาไลฟ์อีกทีตอนที่น้องโดนัทเข้าไปพบคุณหมอนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาคือ